ค่ำคืนแห่งการพิพากษาได้เริ่มต้นขึ้นเวลาสามนาฬิกา สัญญาณเตือนจากนาฬิกาข้อมือของผู้กองวายุได้ร้องดังขึ้น ผู้กองจอมคาถาค่อยๆลืมตาและคลายสมาธิออก พร้อมกับถอนหายใจเฮือกใหญ่ เอาล่ะทุกคน ได้เวลาจบเรื่องทั้งหมดนี้แล้ว ผมร้อยตำรวจเอกวายุพระพายพัฒน์ ขอสดุดีในความกล้าหาญของพวกท่านผมเป็นเกียรติมากๆที่ได้ร่วมทำภารกิจกับพวกท่านในครั้งนี้ และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกท่านทุกคนจะสามารถทำภารกิจได้อย่างลุล่วงและปลอดภัย ผู้กองวายุพูดขึ้นและใช้มือขวาทำวันทยาหัตถ์ กระผมนายดาบประทีปท้วมประถมก็ยินดีที่ได้ร่วมทำภารกิจครั้งนี้กับทุกคนเช่นกันครับ ดาบท้วมพูดขึ้นและใช้มือขวาทำวันทยาหัตถ์พร้อมกับผู้กองวายุผู้เป็นผู้บังคับบัญชาตน ผมเองก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคน รอดกลับมาให้ได้ล่ะ ทองด้วงพูด เออ ในฐานะของนายพรานหมู่บ้านพรานคมอัศนีข้าจะทำงานให้คุ้มเงินค่าจ้างก็แล้วกัน หลังจากการพูดครั้งสุดท้าย คณะเดินทางก็แบ่งการเดินทางออกเป็นสองกลุ่มดังแผนที่วางเอาไว้ล่วงหน้า โดยที่พรานแย้มและดาบท้วมวิ่งนำทางไปก่อน เพื่อที่จะบุกเข้ารังโจรในด้านทิศตะวันตก ส่วนผู้กองวายุและเจ้าทองด้วง หลังจากตรวจเช็คสภาพเรือที่ใช้ในการหลบหนีแล้ว ก็วิ่งแยกออกไปทางทิศตะวันออก เพื่อบุกเข้ารังโจรทางตรงกันข้ามกับกลุ่มของพรานแย้ม รังโจรของเสือชุบตั้งอยู่ในชัยภูมิที่ง่ายต่อการมองเห็นของศัตรู ไม่ว่าศัตรูจะมาในทิศทางใดก็สามารถมองเห็นได้ง่าย อีกทั้งบนป้อมเหนือกำแพงยังมีเสือเฝ้ายามอยู่ตลอดเวลาอีกด้วย ทันใดนั้นที่พรานแย้มและดาบท้วมวิ่งไปยังตำแหน่งใต้ป้อมเหนือกำแพงที่มีเสือยามกำลังเฝ้าสังเกตการอยู่ ลูกดอกหน้าไม้ของเจ้าทองด้วงก็พุ่งตรงมาจากที่มืดของทิศตะวันตก ปักเข้าจุดตายในร่างกายของเสือที่กำลังยืนเฝ้ายามอยู่จนล้มลงแบบไร้ซึ่งเสียง ดาบ ลูกดอกของไอ้หนูมันเปิดทางให้แล้ว วิ่งตามข้ามาเร็ว พรานแย้มพูดพลางวิ่งเข้ารังโจรมุ่งตรงไปยังกระท่อมข้างกรงเฉลยที่คาดว่าน่าจะเป็นที่เก็บซ่อนของกระบอกเงินลายฉลุในทันที ด้วยพละกำลังอันมหาศาลของดาบท้วม ดาบหนุ่มย่องเข้าไปที่ด้านหลังของโจรที่เฝ้าหน้ากระท่อม และใช้มือทั้งสองข้างหักกระดูกต้นคอ ทำให้เสือที่เฝ้ายามอยู่หน้ากระท่อมจากโลกใบนี้ไปอย่างสงบโดยที่ไม่ทันตั้งตัว และมันก็เป็นไปตามคาด ภายในกระท่อมหลังนี้มากไปด้วยทรัพย์สินและสมบัติมีค่า ไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทอง สิ่งของต่างๆที่เสือทองสุ่มล้วนไปปล้นชาวบ้านมา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกระบอกเงินลายฉลุที่ถูกตั้งตังงาอยู่กลางกระท่อม นั่นหรือเปล่าดาบ กระบอกเงินลายฉลุที่พวกเราตามหา ดาบหยิบมาซะ จะได้ออกจากที่นี่กัน พรานแย้มพูด ทางด้านของผู้กองวายุและเจ้าทองด้วง หลังจากยิงลูกดอกเปิดทางให้พรานแย้มและดาบท้วมย่องเข้ารังโจรไปแล้ว เจ้าทองด้วงก็หยิบลูกดอกเล็งไปทางเสือที่เฝ้ายามอยู่ด้านบนป้อมทางทิศตะวันออก และลั่นไกลปิดชีพศัตรูในทันที หลังจากนั้นเจ้าทองด้วงก็วิ่งนำผู้กองวายุ มุ่งเข้ารังโจรและตรงไปยังกรงเฉลยอันเป็นจุดหมายสำคัญของตนเพื่อช่วยพี่สาว และบอกข่าวคราวการช่วยเหลือให้กับเฉลยที่เหลืออยู่ พี่นี่ข้าเอง ข้ามาช่วยแล้ว ทองด้วงพูด ชาวบ้านทุกคนฟังผมนะ ตอนนี้ผมได้ตำแหน่งที่ตั้งที่แน่ชัดของรังโจรแห่งนี้แล้ว ผมจะต้องกลับไปขอกำลังเสริมเพื่อมาช่วยทุกคน วันนี้ผมไม่สามารถพาทุกคนออกไปพร้อมกันได้ ผมอยากให้ทุกคนอดทนรออีกสักหน่อย ไม่นานเกินรอ ทางกรมตำรวจจะบุกมาทำลายรังโจรแห่งนี้แน่นอน ผู้กองวายุพูดให้คำมั่นสัญญากับชาวบ้านในกรงขัง ผู้ที่ถูกเสือทองสุ่มจับเป็นเฉลยเพื่อใช้งาน แผนการของคณะเดินทางมันดูช่างเรียบง่าย และเหมือนจะสำเร็จไปได้ด้วยดี แต่คณะเดินทางหารู้เลยไม่ว่าทุกการกระทำของพวกตนถูกจับตามองจากเสือร้ายล่องหน ผู้ปรับตัวฉกาจของพรานแย้มและดาบท้วม เสือชุบ เดินล่องหนหายตัวกลับเข้ารังโจรมาพอดิบพอดี ประจวบเหมาะกับตอนที่ดาบท้วมกำลังบุกเข้ากระท่อมเพื่อไปเอากระบอกเงินลายฉลุ เสือชุบจ้องมองศัตรูอย่างใจเย็น เดินถอยหลังและมุ่งตรงไปยังกระท่อมใหญ่ด้านในรังโจร อันเป็นกระท่อมที่พักของเสือทองสุ่ม พี่ทองสม พี่ทองสม เสือทองสม เสือชุบตะโกนเรียก อะไรของเอ็งวะไอ้ชุบ มาตะโกนเรียกข้าอะไรเอาป่านนี้ มึงไม่แหกตาดูเวลาบ้างเลยหรือไง เสือทองสุ่มเปิดหน้าต่างกระท่อม พลางตะโกนสวนกลับมา โจรล้วงคออยู่ยังจะหลับลงหรือไงฮะพี่ชาย บอกข้าทีเถอะว่าพี่ไม่รู้ตัวจริงๆ อะไรของมึงวะไอ้ชุบ มึงพูดภาษาคนกับกูทีเถอะ ตอนนี้ค่ายโดนบุก โดนไอ้ตำรวจหน้าแหลมจากเมืองหลวงเข้ามาบุก พวกเดียวกันกับเมื่อวันก่อนนี่ข้าเล่าให้พี่ฟังยังไงล่ะ รู้ตัวหรือยัง ฮะ นี่มันบุกมาถึงในรังโจรข้าเลยหรือ ทำไมเสือเฝ้ายามยังไม่เป่าสัญญาณอีก จะเป่าได้ยังไง เสือยามโดนมันเก็บไปหมดแล้ว มัวแต่เกี้ยวสาวอยู่ในกระท่อม หันหน้าออกมาดูนอกเรือนบ้างสิ เอาเฮ้ย พวกเอ็งได้ยินแล้วใช่ไหม เอาแตรสัญญาณมาเป่า แล้วก็ออกล่าพวกมันเดี๋ยวนี้ ข้าเห็นมันแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกอยู่ตรงกระท่อม กลุ่มที่สองอยู่ตรงกรงเฉลย พี่ไปล่าไอ้พวกตรงกรงเฉลยก่อนแล้วกัน ส่วนตาแก่กับไอ้อ้วนตรงกระท่อมสองคนนี้มันเป็นของข้า พี่อย่ามายุ่งเด็ดขาด แผนการของคณะเดินทางเกือบจะสำเร็จลุล่วง กลุ่มของพรานแย้มและดาบท้วมก็หากระบอกเงินลายฉลุจนเจอ ส่วนกลุ่มของผู้กองวายุและทองด้วงก็ช่วยพี่สาวตนออกมาได้ดั่งใจหมาย แต่เสือร้ายในรังโจรก็ต่างรู้ตัวแล้ว พวกมันเป่าประกาศส่งสัญญาณหากันและกันเพื่อออกล่า แย่ละ พวกมันรู้ตัวแล้ว ดาบ เผ่นเร็ว พรานแย้มพูดพลางวิ่งนำดาบท้วมออกจากรังเสือ มุ่งตรงไปยังทิศตะวันตก อันเป็นจุดเดียวกันกับที่พวกตนวิ่งเข้ามา ด้วยความเร็วของพรานแย้ม พรานป่าชำนาญไพร ถึงค่ำคืนนี้มันจะมืดมิดขนาดไหน หากเท้าทั้งสองข้างยังเหยียบอยู่ในป่า พรานแย้มก็จะวิ่งได้ไวเสมอ แต่มันก็ไม่ใช่เพียงแค่พรานแย้มคนเดียว เสือชุบ โจรร้ายผู้ที่อาศัยอยู่ในป่ามาครึ่งชีวิตอีกทั้งป่าในมหาไพรทิศใต้แห่งนี้ยังเป็นพื้นที่ของพวกมัน เสือชุบจึงชำนาญเส้นทาง และเดินทางในป่าใหญ่ด้วยความเร็วได้ไม่แพ้พรานแย้ม ซึ่งเพียงแค่ระยะทางไม่ถึงกิโล หลังจากที่พรานแย้มกับดาบท้วมวิ่งออกมาจากรังโจร เสือชุบและพวกก็วิ่งไล่ทัน โอ้ กูมาทันพวกมึงแล้วเว้ยไอ้แก่ มึงสองคนใครอยากจะตายก่อนกันวะ ดาบ ดาบมองเห็นมันไหมว่ามันมีกันกี่คน เท่าที่ผมเห็นน่าจะมีสี่ สี่คนครับลุงพาน ไม่รวมไอ้เสือชุบนะ หากรวมไอ้เสือชุบด้วยก็ห้า เอาอย่างนี้แล้วกันดาบ เราวิ่งแยกกันซ้ายขวา พยายามเก็บลูกกระจอกมันให้หมดก่อน ไม่งั้นมันยิงกันมามั่วๆแบบนี้ อีกไม่นานเราต้องโดนกระสุนมันสักนัดแน่ ได้เลยลุงพาน เดี๋ยวนับสาม ลุงไปซ้าย ผมไปขวา ตรงกลางผมจะเขวี้ยงระเบิดใส่ รีบหาที่กำบังล่ะ หนึ่ง สอง สาม สิ้นเสียงการนับเวลาถอยหลัง พรานเฒ่ากำปืนลูกซองคู่ใจในมือแน่น และกระโดดไปยังต้นไม้ใหญ่ทางด้านซ้าย ส่วนดาบท้วมก็ถอดสลักระเบิดมือ พร้อมเขวี้ยงไปยังกลางโดงของเสือร้ายที่ยืนอยู่ด้านหน้า และกระโจนเอาร่างตนที่ท้วมสมชื่อหลบไปอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ทางด้านขวา ด้วยอานุภาพของระเบิดทำมือของนายดาบ แรงระเบิดส่งผลให้โจรร้ายหมดลมหายใจไปถึงสามคน และจังหวะที่เสียงระเบิดมันดังขึ้น ทำให้เป็นจุดสนใจโดยไม่ทันตั้งตัว พรานแย้มก็เอี่ยวตัวหันปากกระบอกปืนลูกซองยาวใส่โจรด้านหน้า และลั่นไกปลิดชีวิตโจรร้ายลูกน้องเสือชุบอีกหนึ่งคนในทันที เออ เสร็จกู ดาบทางนั้นโอเคหรือเปล่า พรานแย้มตะโกนถาม ผมโอเคจ้ะลุง แต่ตอนนี้ไม่เห็นไอ้เสือชุบเลย มันอยู่ทางลุงหรือเปล่า ฮะ มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรือ ที่ข้าไม่มีนะโว้ย กูอยู่นี่ไอ้เฒ่า เสือร้ายในเงามืดเผยตัวตนให้เห็น พร้อมกับเสียบใบมีดอันคมกริบเข้าที่ช่วงท้องของพรานแย้ม ไอ้เวรเล่นกูทีเผลอ สิ้นเสียงของพรานเฒ่า สายตาทั้งสองข้างของพรานแย้มก็ค่อยๆพร่ามัว ด้วยฤทธิ์ของคมมีดของเสือชุบ ซ้ำเข้าไปที่รอยแผลเก่าของพรานแย้มที่เพิ่งจะสมานตัวไม่นาน ทำให้โลหิตสีแดงสดเอ่อล้นออกมาจากพรานแย้มจนหมดสติ ถึงร่างกายจะเฒ่าชราและมีกำลังใจอันล้นหลาม แต่คนแก่ก็คือคนแก่ ก่อนที่สติสัมปชัญญะของพรานแย้มจะดับวูบลง พรานแย้มก็รวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายของตน ตะโกนออกไปอย่างสุดเสียงเพื่อเตือนดาบท้วม หวังเพียงแค่ให้ดาบท้วมระวังตัวและปลอดภัย ดาบ เสือมันอยู่ทางนี้ ระวังตัว พรานแย้มตะโกนลั่นก่อนที่จะล้มลงและหมดสติ หลังจากที่เสือชุบรู้ว่าตนสังหารศัตรูคู่แค้นตรงหน้าได้อย่างเรียบร้อย เสือชุบก็เดินถอยหลัง ด้วยกำลังสมาธิและฤทธิ์ของคาถาที่มันใช้ มันทำให้ร่างกายของเสือร้ายอันตรธานหายไปในอากาศทันที แย่แล้ว ลุงพานเสร็จไอ้เสือเวรนั่นแล้ว ไอ้ท้วมเอ้ย ไอ้ท้วม เอ็งยังมีอีกหลายอย่างในโลกนี้ที่ไม่เคยกินเลย เอ็งจะมาตายกลางป่าแบบนี้ไม่ได้นะโว้ย ดาบท้วมพูดบ่นพึมพำกับตัวเอง พลางกำปืนพกคู่ใจในมือแน่น เอ็งออกมาสิวะไอ้เสือชุบ จะมัวหดหัวอยู่ทำไม สิ้นเสียงคำพูดของดาบท้วม คมมีดปริศนาจากเงามืดก็ลงน้ำหนักมาที่ไหล่ของดาบท้วมทันที เสือชุบปรากฏตัวด้านหน้าของดาบท้วม พร้อมกับใช้อาวุธในมือเสียบลงที่ไหล่ของดาบท้วมอีกหลายครั้ง ไอ้อ้วนเอ้ย ถึงเวลาของมึงแล้ว ได้เวลามึงตายตามไอ้พรานเฒ่าแล้วละ แผลสาหัสจากคมมีดของเสือชุบหลายแผลที่ไหล่ของดาบท้วม มันทำให้ดาบท้วมไม่สามารถยกแขนซ้ายได้อีก ร่างของดาบหนุ่มล้มลงกับพื้นและหันหลังชนต้นไม้ใหญ่ ก่อนที่เสือชุบจะหายตัวไป ดาบท้วมก็หยิบทุกอย่างในมือที่พอจะเขวี้ยงใส่เสือชุบได้เพื่อป้องกันตัว ไม่ว่าจะเป็นกระบอกน้ำ ขวดน้ำ หลอดยาดม รวมถึงห่อดินประสิวที่ใช้ในการเติมชนวนระเบิด ดาบหนุ่มไร้ซึ่งหนทางการต่อสู้ เพราะว่าปืนกระบอกเดียวที่มีอยู่ในมือก็ถูกเสือชุบแย่งไป กระเป๋าเดินทางที่มีระเบิดขวดด้านในก็ถูกเสือชุบแย่งไปด้วยเช่นกัน เสือร้ายเยาะเย้ยและยืนจ้องหน้าดาบท้วมโดยที่มันไม่หนีไปไหนเพราะว่าเสือชุบรู้ดีว่าตอนนี้ดาบท้วมกำลังจนตรอก ไอ้อ้วนเอ้ยมึงมันเป็นตำรวจไร้น้ำยา ชีวิตอ้วนๆของมึงตอนนี้ทำได้เพียงแค่ปายาดมใส่กูเพื่อป้องกันตัว มันน่าสมเพชจริงๆ เอาละ มึงหลับตาซะกูจะส่งมึงลงนรกโดยที่ไม่ให้มึงรู้สึกเจ็บถึงรู้สึกเจ็บก็จะให้น้อยที่สุดกูจะลงมือเบาที่สุดแบบให้มึงไม่รู้ตัวเลย เสือชุบพูดพลางเดินถอยหลังและหายตัวไป แต่ด้วยความชะล่าใจของเสือร้ายมันนำมาสู่หายนะเหตุนั้นก็เป็นเพราะว่าก่อนที่ดาบท้วมจะยอมเป็นเป้าให้เสือชุบแทงดาบท้วมมองเห็นพรานแย้มที่กำลังชันตัวขึ้นหลังจากได้สติกลับคืนมา พรานแย้มพยักหน้าให้ดาบท้วมเป็นในว่าเตรียมตัวสังหารศัตรูได้ดาบหนุ่มจึงคิดกลอุบายยอมเป็นนกต่อรับคมมีด เพื่อที่จะให้พรานแย้มเดินไปซุ่มที่หลังต้นไม้ใหญ่ และการโยนของต่างๆรอบตัวใส่เสือชุบไม่ว่าจะเป็นยาดมหรือกระบอกน้ำการกระทำแบบนั้นมันไม่สำคัญเพราะว่ามันเป็นกลอุบายแสดงให้เสือชุบเห็นว่าตนจนตรอกและท้ายที่สุดคือห่อดินประสิวที่ดาบท้วมปาใส่เสือชุบนั่นแหละคือเหตุผลหลักเพราะถึงเสือชุบจะสามารถล่องหนหายตัวได้แต่กลิ่นดินประสิวที่ดาบท้วมปาใส่เสือชุบมันฉุนและไม่สามารถหายไปไหนในอากาศได้ทุกการเคลื่อนไหวของเสือร้ายในการล่องหนดาบท้วมจึงได้กลิ่น ทันใดนั้นที่เสือชุบกำลังหายตัวและมุ่งตรงเข้ามาสังหารตนกลิ่นของดินประสิวที่ติดตัวเสือชุบมันก็ฉุนขึ้นมาทันทีกลิ่นมันฟ้องว่าเสือชุบมันกำลังเข้ามาใกล้ ทันทีที่เสือร้ายแกว่งคมมีดมาที่คอของดาบท้วมมือขวาที่ตั้งท่ารอรับของดาบท้วมก็คว้ามือของเสือชุบได้ในทันที และทันใดนั้นที่ร่างกายของผู้ใช้คาถาพรางตัวอย่างเสือชุบถูกสัมผัสได้คาถาอาคมที่พรางตัวมันก็คลายลง ตอนนี้แหละลุงพรานยิงดาบท้วมตะโกนขึ้น พรานแย้มโผล่ตัวขึ้นมาจากพุ่มไม้ด้านหลังดาบท้วมลั่นไกยิงกระสุนปืนลูกซองคู่ใจตนเข้าที่กลางอกของเสือชุบทันทีก่อนที่เสือชุบจะเซถอยหลังดาบท้วมก็เอามือคว้ากระเป๋าเดินทางในมือของเสือชุบคว้านหยิบเอาระเบิดไฟทำมือที่อยู่ในกระเป๋าและเขวี้ยงใส่ร่างของเสือชุบที่กำลังเดินเซซ้ำอีกครั้ง เสือร้ายใจซามร้องโหยหวนด้วยความร้อนจากระเบิดไฟ ร่างกายอันเต็มเปี่ยมไปด้วยบาปกรรมที่เคยทำเอาไว้โดนไฟลุกโหมจนเซไปเซมาก่อนที่จะล้มลงและหมดลมหายใจไปตลอดกาล ดาบท้วมและพรานแย้มมองดูร่างอันไร้วิญญาณของเสือชุบอย่างสลดใจ แต่จะทำยังไงได้ในเมื่อเขาเป็นศัตรู หากเราไม่ฆ่าเขา เขาก็ต้องฆ่าเรา หากเราไม่กินเขา เขาก็ต้องกินเรา มันเป็นกฎของป่าที่พรานแย้มรู้ดีอยู่เต็มอก ไอ้เสือชุบ เอ็งอโหสิกรรมให้ข้าด้วยแล้วกัน อย่าจองเวรจองกรรมกันต่อไปเลย พรานแย้มพูด พลางเดินพยุงตัวกับดาบท้วม มุ่งตรงไปยังจุดนัดพบท่าเรือทันที ผู้กอง เอายังไงดีตอนนี้เราโดนล้อมแล้วมั้งเนี่ยก็หาทางวิ่งไม่ได้เลย ทองด้วงตะโกนขึ้นเสียงดัง ยิงสกัดพวกมันไปก่อน อีกไม่เกินสิบห้านาที ฟ้าน่าจะสางแล้ว สางแล้วยังไง เราจะอยู่กันถึงฟ้าสางหรือเปล่าก็ไม่รู้ กระสุนมาเป็นฝนขนาดนี้ ทางด้านของผู้กองวายุและเจ้าทองด้วงพร้อมกับพี่สาว หลังจากวิ่งหนีออกมาจากรังของเสือทองสุ่ม ทั้งสามก็มุ่งตรงไปยังท่าเรือจุดนัดพบทันที แต่มันก็ไม่ง่ายเลย เพราะว่าทางด้านของเสือทองสุ่มก็ส่งม้าเร็ว ลูกน้องแม่นปืนนับสิบคนวิ่งไล่มาแบบกระชั้นชิด จนไร้ซึ่งหนทางหนี ระหว่างเสียงปืนแห่งการประทะดังขึ้นต่อเนื่องในป่าใหญ่ แสงอาทิตย์รำไรของเช้าวันใหม่ก็เริ่มส่องเข้าป่า จากราตรีที่มืดมิดจนแทบมองไม่เห็นทางเดิน ตอนนี้สายตาของผู้กองวายุเริ่มปรับตัวเข้ากับแสงพระอาทิตย์ จนทำให้ผู้กองจอมคาถาสามารถมองเห็นศัตรูได้ง่ายขึ้น ผู้กองหนุ่มปีนขึ้นไปที่โขดหินด้านหน้าเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็น ทันทีที่ได้โอกาส ผู้กองหนุ่มก็สูดลมหายใจเข้าปอดผ่านฐานทั้งสาม คือปลายจมูก กลางอก และช่องท้อง พร้อมกับถอนหายใจออกกลับเข้าสู่อุปจารสมาธิ ผู้กองหนุ่มกล่าวคาถาก้องกังวานดังอยู่ในใจ กสิณลมคาถาที่สี่ กระสุนคด สิ้นเสียงคาถาในใจของผู้กองวายุ ลูกตะกั่วจุดสามห้าเจ็ดก็วิ่งตรงออกจากลำเพลิง มุ่งเข้าใส่เป้าหมายนั่นก็คือโจรร้ายที่ซุ่มอยู่ในจุดต่างๆในป่าใหญ่ทันที ด้วยฤทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์ของคาถา บวกกับสมาธิของผู้กองวายุ ทำให้ลูกกระสุนจากปากกระบอกปืนมีความขลัง วิ่งสังหารศัตรูตรงหน้าได้อย่างแม่นยำ เพียงแค่สายตาของผู้กองวายุมองเห็นตัว กระสุนอาคมก็วิ่งวนไปมาประดุจแมลงร้ายในเงาของลูกตะกัว เพียงแค่ไม่กี่วินาที โจรร้ายที่ซุ่มอยู่ทั้งหกคนก็สิ้นใจโดยกระสุนอาคมของผู้กองหนุ่มที่ยิงออกจากปากกระบอกปืนเพียงแค่นัดเดียว และปัจจัยดังกล่าวมันจึงเป็นเหตุผลที่ผู้กองวายุพยายามประวิงเวลาให้ฟ้าสางก่อนที่จะใช้คาถาลงมือเนื่องด้วยข้อจำกัดของคาถาบทนี้ก็คือผู้ใช้จำเป็นจะต้องมองเห็นตัวเป้าหมายไม่อย่างนั้นกระสุนที่อัดแน่นไปด้วยอาคมก็จะเป็นเพียงแค่ลูกตะกั่วธรรมดาธรรมดาทั่วไป โอ้โหผู้กองมีดีเหมือนกันนี่นา รีบหนีก่อนเถอะเสือทองสุ่มมันกำลังตามมาน่าจะใกล้ทันแล้วด้วย ผู้กองหนุ่มพร้อมกับเจ้าทองด้วงและพี่สาวรีบวิ่งตรงไปยังจุดนัดพบตรงท่าเรือที่นัดกันเอาไว้ พอถึงท่าเรือก็พบว่าดาบท้วมและพรานแย้มได้ออกเรือล่วงหน้าตามคำสั่งไปเรียบร้อย ขึ้นพี่เร็วๆขึ้นสิพี่เร็วๆรีบขึ้นเรือซะ ผู้กองด้วยเดี๋ยวข้าจะคุมท้ายเรือให้เอง ด้วยความชำนาญในการเอาตัวรอดในป่าใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการล่าหรือการเอาตัวรอดทองด้วงล้วนถนัดทั้งนั้นหนุ่มน้อยผลักเรือออกและโยนไม้พายให้ผู้กองวายุที่หัวเรือด้านหน้า ส่วนตนก็คว้าไม้พายแล้วก็คุมด้านท้ายเรือ พอเรือของคณะเดินทางล่องออกจากท่าได้เพียงแค่ห้านาทีหนุ่มน้อยบ้านป่าก็ยิ้มแก้มปริด้วยความดีใจ รอดแล้วทุกคนเรารอดกันแล้ว ทองด้วงพูดด้วยความตื่นเต้นพลางยืนขึ้นและใช้แขนทั้งสองข้างยกไม้พายขึ้นสูงเป็นการแสดงท่าทางของอาการดีใจอย่างสุดขีด แต่เสี้ยววินาทีหลังจากนั้นเสียงปริศนาก็ดังขึ้นมาจากทางป่าด้านหลังเรือ กระสุนปืนปริศนาจากป่าด้านหลังวิ่งมุ่งตรงเข้าที่กลางหลังของทองด้วงจนล้มฟุบลงที่เรือ ทองด้วงทองด้วงเป็นอะไรหรือเปล่า ผู้กองหนุ่มเข้าไปพยุงร่างของทองด้วงที่ล้มลงด้วยกระสุนปืนพลางหันหน้าไปมองทางจุดที่มาของเสียงและภาพตรงหน้าของผู้กองวายุก็คือโจรร้ายใจทรามหน้าตาทมิฬกำลังถือปืนยาวเล็งมาจากริมแม่น้ำด้วยสัญชาตญาณการเป็นตำรวจมาครึ่งชีวิตก็บอกได้อย่างชัดเจนว่าบุคคลที่ตนเห็นด้านหน้าตอนนี้มันจะต้องเป็นเสือทองสุ่มอย่างแน่นอน ถึงระยะของเรือและริมฝั่งแม่น้ำจะอยู่ห่างกันจนแทบไม่ได้ยินเสียงแต่ฝีปากที่ขยับไปมาของเสือทองสุ่มก็สามารถอ่านปากเป็นคำฝากแค้นไว้ได้ว่า เดี๋ยวได้เห็นดีกัน มนุษย์หรือสัตว์หมู่ใดที่ได้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้แล้วไม่ว่าวันใดวันหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็จำเป็นจะต้องจากไปไม่ว่าจะเป็นการจากเป็นหรือเป็นการจากตายจากด้วยโรคภัยหรือไม่ก็คมเขี้ยวคมกระสุน เชกเช่นเดียวกันกับเจ้าหนุ่มน้อยทองด้วงที่โดนกระสุนปืนยาวของเสือทองสุ่มยิงเข้าที่กลางหลัง ร่างกายในตำแหน่งนั้นเป็นจุดตายที่ยากจะรักษาไม่ว่าใครก็ตามหากถูกยิงเข้าที่ตำแหน่งนี้ก็ไม่อาจจะมีชีวิตอยู่ได้ เว้นแต่กระสุนนัดนั้นจะยิงไม่ผ่านผิวหนัง โอ้ยหลังหักซะแล้วมั้งค่ะ เป็นไปได้ยังไง ทำไมล่ะ ทำไมถึงยิงไม่เข้า ผู้กองวายุพูดขึ้นด้วยความตกใจ ไม่ตาย แต่จุก ตอนแรกข้าก็คิดว่าตายแน่ แต่กระสุนที่เข้ามาโดนตัวมันเหมือนกับโดนควายป่าขวิดเลย ความแรงอ่ะนะมันแรงมาก แต่ทำไมก็ไม่รู้ ไม่ผ่านหนังข้าเฉยเลย ทองด้วงพูดพลางล้วงเข้าไปหยิบของบางสิ่งบางอย่างออกมาจากย่ามให้ผู้กองวายุดู นี่มัน เขี้ยวหมูตันของลุงพรานนี่ ใช่แล้วผู้กอง ตอนที่เจอกันก่อนหน้านี้ ลุงพรานแกเอาเขี้ยวหมูตันมายัดใส่ย่ามเข้าไว้ ลุงแกบอกว่าผมยังเด็ก หนังผมยังอ่อน ส่วนลุงแกแก่แล้วแกหนังเหี่ยว หนังเขาเหนียวเขาว่างั้นนะ หลังจากที่เรือของผู้กองวายุล่องแม่น้ำลงมาถึงเชิงเขาก็พบว่าพรานแย้มกับดาบท้วมได้ยืนรอด้วยท่าทีที่ร้อนรนในความเป็นห่วง หลังจากที่ทุกคนสวมกอดกันเพราะความดีใจแล้ว ภารกิจหนีออกจากรังเสือนี้ก็เป็นอันว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ข้ากับพี่ถือโอกาสลาทุกคนเลยแล้วกันนะ เพราะว่าจุดหมายปลายทางของข้าคือหมู่บ้านที่อยู่อีกฟากหนึ่งของป่า ถ้าพวกลุงจะเข้าเมืองก็แค่เดินตรงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะเจอสถานีรถไฟ อาจจะใช้เวลาครึ่งวัน หรือถ้าเดินช้าหน่อยก็หนึ่งวัน แล้วแต่ฝีเท้าของทุกคนด้วยว่าจะเดินไหวหรือเปล่า ทองด้วงพูดพลางยื่นเขี้ยวหมูตันคืนให้กับพรานแย้ม เอ็งเก็บเอาไว้คุ้มตัวเถอะไอ้หนู ถือซะว่าเป็นสินค่าจ้างที่รักษาข้า ข้าบอกแล้วไงว่าข้าแก่แล้ว หนังข้าเหนียว หนังเหี่ยวแบบนี้ไม่ต้องใช้ของพวกนี้หรอก พรานแย้มพูดพลางเอามือกุมแผลที่ท้องตน โชคดีนะทองด้วง รักษาตัวด้วย โชคดีเช่นกันครับผู้กอง ลุงพาน ลุงดาบ ข้าลาละ หลังจากคำร่ำลา ทั้งคณะเดินทางก็แยกทางกับทองด้วงและพี่สาว คณะเดินทางเดินทางออกจากป่ามุ่งตรงสู่สถานีรถไฟ เพื่อต่อรถไฟกลับไปยังเมืองหลวง และในขณะที่กำลังรอรถไฟเพื่อเข้าเมือง ความสงสัยในหลายคำถามก็ถาโถมเข้ามาในใจของผู้กองวายุ เออ ลุงพาน เดี๋ยวลุงจะต้องกลับหมู่บ้านเลยไหม ลุงแวะไปเที่ยวในเมืองหลวงกับผมก่อนดีหรือเปล่า ไม่ละ ข้าขอบาย ข้าไม่ชอบกลิ่นความเจริญ ขอกลับไปอยู่กับช้างม้าวัวควายในหมู่บ้านดีกว่า แล้วค่าจ้างที่ทางกรมตำรวจจ้างไว้ล่ะ ลุงพรานไม่ไปรับก่อนหรือ เรื่องค่าจ้างมันไม่ใช่เรื่องของข้าสักหน่อย ข้ามีหน้าที่ทำภารกิจ ส่วนค่าจ้างทางกรมก็ไปตกลงกับหัวหน้าหมู่บ้านเขาโน่น เออ นี่ผู้กอง เกือบลืมไปเลย เอ้า นี่กระบอกเงินลายฉลุที่ถามหา ฝามันบินไปหน่อยนึงนะ พอดีตอนข้าตีกับเสือชุบ ปากกระบอกเงินมันโดนสะเก็ดระเบิดของดาบท่วมจนบิน ขอบคุณครับลุง นี่มันบิ่นจนเห็นของข้างในเลยนะเนี่ย แล้วด้านในมันคืออะไรกัน ทำไมกรมตำรวจถึงได้ร้อนรน จำเป็นจะต้องเอากระบอกเงินใบนี้กลับคืนมาให้ได้ขนาดนั้นด้วย อยากรู้ก็งัดดูหน่อยสิ ไม่มีใครสนใจหรอก ผู้กองวายุเอามีดที่ข้างเอวงัดฝาของปากกระบอกเงินลายฉลุ จนเห็นว่าด้านในมีหนังวัวแผ่นบางๆ วาดแผนที่และเขียนข้อความเอาไว้ด้านใน ในหนังวัวข้างในกระบอกเงินมันเขียนเอาไว้ว่า เอ่อ แผนที่ขุมทรัพย์เทวรูปทองคำ พับผาสิ ไม่น่าละ ทางกรมตำรวจถึงอยากได้กระบอกเงินใบนี้คืนนะ ที่แท้มันก็คือลายแทงขุมทรัพย์นี่เอง ลุงพานรู้จักเหรอครับ ไอเทวรูปทองคำที่ว่านี่ เออ ไม่รู้หรอก เอ้า พูดซะเหมือนรู้ ข้านะไม่รู้ แต่ถ้าไปถามคนในหมู่บ้านข้าอาจจะต้องมีรู้บ้าง อย่างน้อยก็ต้องเคยได้ข่าวกันบ้างละ แต่ข้าก็ไม่ได้สนใจหรอกนะ แก่ปูนนี้แล้วจะมาเอาสมบงสมบัติอะไรอีก ข้าขอใช้ชีวิตบั้นปลายของข้าอยู่กับควายป่าในหมู่บ้านข้าดีกว่า พรานแย้มพูด รถไฟสายใต้ที่จะวิ่งตรงเข้าเมืองหลวงเทียบชานชาลา คณะเดินทางอันมีผู้กองจอมคาถาอย่างผู้กองวายุ และพรานป่าจอมอาคมอย่างพรานแย้ม รวมถึงมือขวาระเบิดขวดอย่างดาบท้วมก็ขึ้นตู้ทันทีเมื่อรถไฟจอดสนิท ภารกิจลับของกรมตำรวจอันยาวนานและสุดแสนอันตรายก็อันเป็นว่าจบลง แม้จะมากด้วยวิชาอาคมลึก สุดระทึกตรึกตรองก่อนจะใช้ แม้จะมากด้วยวิชาในโพรงไพร แต่ห่างไกลความดีก็สิ้นคุณ ถึงจะหายตัวได้ในอากาศ โดนพิฆาตจนตายกลายเป็นผี ถึงกระสุนจะยิงผิวทะลุทวี แต่ความดียังคงคุ้มให้ปลอดภัย จบบริบูรณ์